สวัสดี วันนี้มีลูกค้าส่งโช้คมา service นะครับ อันนี้ก็เป็นของใหม่นะครับ เป็นของใหม่ ที่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ อันนี้ว่าลูกค้าทำการปรับองศาสายนะครับ จัดทรงใหม่ก็น้ำมันก็เลยรั่วออกมานะครับ โช้คพวกนี้มาจากโรงงานนะครับ ห้ามแกะนะครับ ห้ามแกะ แกะปุ๊บเนี่ย pressure ที่อยู่ในห้องแก๊สเนี่ยเป็น High pressure นะครับ มันจะดันน้ำมันออกนะครับ แกะปุ๊บเนี่ย น้ำมันปี๊ดออกมาแน่นอนครับ เพราะฉะนั้น ไม่ควรนะครับ ไม่ควรแกะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ โช้คแบบนี้นะครับ สามารถที่จะปรับเพิ่มความยาวได้นะครับ แต่มันจะมีจุดที่ mark เอาไว้นะครับ ว่าห้ามปรับเกินกว่าตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าเกิดปรับมาจากเกินตำแหน่งนี้ปุ๊บเนี่ย หมายความว่าเอ่อเกลียวที่อยู่ในในแกนตัวนี้มันก็จะระยะมันก็จะน้อยลงนะครับ ทำให้มีความเสี่ยงนะครับ ที่แกนที่ยึดตรงนี้เกลียวบริเวณที่สวมเข้าไปเนี่ยมันน้อยฮะ มันจะหักได้นะครับ ถ้าเกิดว่าได้รับแรงกระแทก การปรับโช้คก็ควรที่จะปรับโดยผู้ชำนาญการนะครับ หรือว่าช่างที่ได้รับการ train มานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการรื้อนะครับรื้อแล้วก็เช็คน้ำมันนะครับ แล้วก็แรงดัน บางคน <coughs> บางคนชอบถามมีคำถามนะครับ ลูกค้าผมช่างสงสัย <laughs> ถามว่าน้ำมันหายเราเปลี่ยนแต่น้ำมันได้ไหมนะครับ หรือว่าบางคนมาเนี่ย เอ้ย ผมไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายเรื่องแก๊สอะไรเงี้ย เพราะมันต้องใช้เครื่องมือเฉพาะของของ Öhlins ตัวนี้ใช่ไหม ก็มีคำถามว่าเราเราเราไม่เปลี่ยนได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะว่าการที่เราจะถอดโช้คเนี่ย อันดับแรกคือการคือการ drain แก๊สทิ้งนะครับ เราต้องปล่อยทิ้งอยู่แล้วเป็นอันดับแรกเลยนะครับ เป็นคำถามที่ทุกคนทุกคนอยากรู้นะครับ อยากรู้ เผื่อจะ save ค่าแก๊สค่าอะไรนะครับ มันเป็น process การทำงานครับ service level หนึ่งเนี่ยคือน้ำมันแก๊สนะครับ เลเวลสองคือการเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ รั่วซึมนะครับเปลี่ยนชุดซ่อมชุดซีลภายใน O-ring รวมถึงค่าบริการในการถอดล้างชิ้นส่วนนะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน นี่ก็เป็นโช้คที่เรา service แล้วนะครับ ก็เป็นน้ำมันใหม่นะครับ แล้วเราจะทำการเติมแก๊สเข้าไปนะครับ อันนี้คือโช้คที่ เป็นแวคคัมนะครับ ไม่มีอากาศภายในนะครับ ต้องต้องไล่อากาศให้มันให้มันหมดนะครับ ไม่งั้นจะมีอากาศอยู่ในห้องน้ำมันก็จะเกิด เกิดแรงดันที่ไม่พึงประสงค์นะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อสักครู่นี้ตอนที่เรา บรรจุแก๊สเข้าไปนะครับ ด้วยเครื่องมือของ Öhlins เนี่ยก็ จะเป็นแก๊สแบบ High Pressure นะครับสำหรับ ช็อคอัพนะครับ ทั้งใน ทั้งในโช้คของรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเช็คการทำงานกันนะครับ มา ทำการ ทดสอบนะครับการทำงานนะครับว่า แรงดันกับโช้ค มัน ทำงานได้ถูกต้องนะครับ หลังจากที่เราบรรจุแก๊สเข้าไปเนี่ยโช้คมันก็จะมีแรงดันภายในนะครับ ตัวนี้ก็ High Pressure นะครับ ความดันสูงนะครับทำให้ ลูกสูบโช้คมันดันตัวออกมาได้ นี่ก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่ ที่มักจะพูดกันว่าโช้คแก๊สนุ่มนวลกว่าโช้คน้ำมันนะครับ โช้คแก๊สนุ่มนวลกว่าโช้คน้ำมัน แล้วก็ ตัวนี้เป็นเป็น monotube นะครับสำหรับสำหรับคนที่ อยากรู้นะฮะ ก็จะมี monotube กับ twin tube ตัวนี้ก็เป็น monotube นะครับ แบบมี sub tank นะครับ มีสายนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เมื่อโช้คมีแรงดันแล้วเนี่ย เวลาเราปรับ จังหวะ rebound เนี่ย มันก็จะมีเสียงแก๊ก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 เห็นไหมฮะ มันจะมีเสียง มีเสียงค่อนข้างชัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ ในจังหวะ rebound นะครับ rebound คือการคืนตัว เมื่อเรา เมื่อเรากดเข้าไปมันก็จะยืดขึ้นช้าหรือเร็วก็คือตัวนี้เป็นตัวกำหนดนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะคลายให้สุดก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้กดง่ายขึ้นนะครับ ในจังหวะกดนะครับ ตัวนี้เยอะฮะ ประมาณ สามสิบ คลิกได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วปรับ compression นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ ให้มันนิ่มสุดเพื่อทำการทดสอบในการกดมันจะได้ไม่ไม่ออกแรงเยอะนะครับ นี่เราคลายออกหมดทั้งสองอย่างนะครับ จังหวะที่เรากดปุ๊บมันจะยืดขึ้นเร็วเห็นไหมฮะ กดปุ๊บยืดขึ้นนะครับ อันนี้เราจะทำการ ทดสอบ วาล์ว rebound นะครับ ว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ นี่เราจะกดลงไปแล้วเราจะปรับให้สุดเลยนะครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับ มันจะขึ้นช้ามากนะครับ เราจะทำการคลายมันนิดนึงนะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะขึ้น ช้า นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นค่อยๆขึ้นช้าๆ นี่คือการหน่วงหน่วงในจังหวะ rebound นะครับ นี่คือความเหนือชั้นของของโช้ค โช้คแต่งนะครับ ของ Öhlins นะครับ ส่วนใครจะนิยมค่ายไหนก็ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ตอนนี้ก็เอามารีวิวให้ดูกันนะครับ ว่าโช้ค แก๊สของ Öhlins นะครับ เมื่อ service แล้วต่อให้มันเก่าแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับ เรา service แล้วมันก็จะกลับมาเป็นโช้คแก๊สที่สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซ่อม Öhlins ให้กลับมาเป็น Öhlins ใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะ กายภาพภายนอกนะครับ อาจจะแบบว่ามันมันเนื้ออลูมิเนียมมันโดน อากาศจากการใช้งานอะไรเงี้ยภายนอกแล้วมันก็จะไม่เงาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการล้างทำความสะอาดคราบน้ำมัน แล้วก็ ประกอบสปริงกลับนะครับ ปรับค่าแซกให้ถูกต้องนะครับ สปริงตัวนี้ นะครับ สปริงตัวนี้ ไม่ใช่ว่าเราจะปรับเท่าไหร่ก็ได้นะครับ มันจะมีสเปคของมันอยู่นะครับ เนี่ยโค้ดนะครับ โค้ดพวกนี้ รหัสพวกนี้นะครับ จะบ่งบอกถึงค่า K ของสปริงนะครับ เราต้องปรับตาม ปรับตามสเปคของเขานะครับ ไม่ใช่หมุนมั่วๆนะครับ ไม่ใช่แบบว่าไป คลายมันออกจนสุด หรือว่าไปรัดมันจนแบบว่า สปริงมันถูกกดมากตลอดเวลามันเครียดมันอะไรเงี้ย แล้วก็จะทำให้สปริงมันเสื่อม เร็วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำการล้างแล้วก็ประกอบกัน อันนี้ก็ ประกอบเรียบร้อยนะครับ พร้อม พร้อมส่งกลับนะครับ อันนี้เอามาให้ฟังชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อเมื่อกี้นี้มันอาจจะไม่ได้ยินหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้จะจังหวะปรับ rebound มันจะต้องมีเสียงดังชัดเจนนะครับ เห็นไหมฮะ ได้ยินไหมฮะ ถ้าโช้คที่ หมุนแล้วไม่ดังเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันลูกปืนดัง ลูกปืนไอ้มันเสียหรืออะไรไม่ใช่นะฮะ คือแก๊สคุณ ท่องแก๊สคุณรั่วนะ ไม่มีแรงดันนะครับ ทำให้วาล์วตัวนี้ มันไม่สามารถที่จะ หรี่ หรี่จังหวะน้ำมันได้นะครับ มันก็จะไม่มีเสียง เนี่ยตอนนี้มันไม่มีเสียงดังชัดเจน นะครับ อันนี้เป็น rebound นะครับ จังหวะการยืดคืน อันนี้เป็นจังหวะ compression นะครับ จังหวะที่ยุบตัวนะครับ คุมในจังหวะยุบตัวนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีผลเมื่อเมื่อห้องแก๊สมันรั่วสักเท่าไหร่ เสียงมันก็จะดังนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูกัน อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าไปติดตั้งใน KR นะฮะ KR หนึ่งร้อยห้าสิบ ทู ที นะครับ ทู ที รถวัยรุ่นยุค เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ เอามาทำใหม่นะครับ ก็ติดตั้งโช้คที่มีคุณภาพดีเข้าไป จะทำให้การขับขี่ดีขึ้นนะฮะ สมัยก่อนนี้ไม่ค่อยมีโช้คให้เล่นกันฮะ สนใจก็ส่งมาได้นะครับ Banna Garage ครับ service Öhlins ให้กลับมาเป็น Öhlins ใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยเครื่องมือมาตรฐานนะครับ น้ำมัน Öhlins เครื่องมือ Öhlins นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ